บอนสีธิดาพิกุลทอง บอน rare item ที่ยังมีราคานะขณะนี้ ยังมีน้อยในท้องตลาด ในต้นสวยๆ ป้ายสม่ำเสมอยังอยู่ในหลักพันขึ้น เราไปดูกันค่ะ บอนสีธิดาพิกุลทอง ต้นสวยมีลักษณะเป็นยังไง